เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ดูด้านนอกนะด้านนอกฝนตกแรงมากเลย อาตมาอยู่ภายในนะ ก็จะเห็นบุ๋ม กำลังปะปูนอยู่ตรงนั้นนะ แต่ละช่องก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาทำงาน โน่นด้านบนบนโน้นก็มีคนปะปูนอยู่ด้านบนบนโน้น เดี๋ยวต้องดูว่าใครวันนี้ลูกศิษย์ลูกหามากันเยอะนะ อันนี้สังวานเมาไทยสงฆ์ อานนท์ช่างแดง กำลังทำบัว ครูบาเจือ อ่า พ่อ พ่อหัด อานนท์วัชรินทร์จิตตวชิรานนท์ไล่ พ่นผนังด้านโน้นอยู่ วันนี้ลูกศิษย์ลูกหามาถวายแรงกันเยอะเลยนะ ทำงานกันเต็มที่เลย ในวันนี้นะ เรามาดู หรือนั่งร้านตรงนี้ จะมองเห็นลูกศิษย์ลูกหากัน ไม่ใช่น้อยๆนะวันนี้นะ โน่นพรณรงค์บุษบง บรรณกรคำแปล สมานใจทนยูนเกษมกุลพิสิทธิ์ ไล่กันไปหลายท่านหลายคนประดัดแดง คำพูนทิศาคำ ช่างแก่นเขียมกีราวเบาสูงเนินสมศักดิ์ดอกไม้โกวิชาคร อารามเจริญสุข สนองกรกฎทิพกลาง พจนาถนิมิตแล้วก็หลานเค้กตุนเตียน แล้วก็เชิด บุญเชิดมุ่งไก่กลาง แล้วก็ตุ๊กติ๊กประดิษฐ์เอ็มป้อสมหมายเพชรสูงเนิน สกุลการบุษบง เพียบเลย วันนี้ลูกศิษย์ลูกหามากันเพียบ กำลังหาวิธีรื้อกันนะ รื้อกันลงมาแต่ละชิ้นแต่ละชิ้น ฝนก็ตกแรงเด็กๆเล่นน้ำฝนอยู่หลานภูผาหลานโจ๊ก แล้วก็แม่ๆจากหัวอ่าง ก็มีเป็นนวดีเพชรหมื่นวัย อันนี้ก็กำลังปะปูนกันอยู่ตรงนี้นะ ชะอ้อนเมาไทยสง มาตาข่ายก็โคสิตา นกคุม ณัฐกิจแก้วบุญ อิ๋วนะ ปริศนาสมสกีสิทธตานีเฮาประมง และมีจากในเมืองอีกสองท่าน <laughs> ไม่รู้จักชื่อสมเกียรติกองสันเทีย สุพรรณสมัครคดี แล้วก็ หลายๆคนนะหลายๆคนมีเห็นแวบๆมันเป็นสีรักม่วงน้อย คุณโยมสุนันท์กันตวงศ์แล้วก็ตาลลูกลูกตาล คุณโยมวิชัยกันตวงศ์เวทิต หลายท่านหลายคน ยังมีหนึ่ง อ่า มีหนึ่งมีเหมยนะ หนึ่งก็สมนึกสมศรีสุขเหมยกวารุณีหอไทยสงฆ์ แล้วก็ยังมีดวงฤทัยขิงสันเทีย บัญชาทองแก้วจันทร์ โอ้หลายท่านหลายคนเลยล่ะนะญาติโยมทั้งหลาย มากท่านมากหน้าหลายตามากคนหลายท่าน ที่ทำงานกันในวันนี้นะ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่าน อนุโมทนาสาธุกับทุกคน ที่ถวายแรงถวายงานพ่อจำลองก็มาพ่อ แม่ลาวก็มา กรองทองก็มา ขอบคุณมานะน้ำปานะและน้ำเลี้ยงจาก คุณยมสุนันท์วิชัยกันตวงศ์ลูกตาลแล้วก็ กฤษณาสมสกีสิทธิ์นำปนัดมาถวาย อนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งวันนี้ลูกศิษย์ลูกหามากันหลายท่าน มากันมากท่านนะ ก็ได้ทำการทำงานกัน จึงสุนันทาวงศาเทียม ดูแลโรงทานแทนคุณตู่รัชดาวันรัตนศรี โรงทานขนมจีน สามสิบกิโลนะ และอื่นๆอีกในวันนี้นะ อันนี้กำลังทำงานกันขมักเขม้นกันปีนในที่สูงกัน อันนี้เป็นงานถวายแรงเด้อ ทำงานกันอย่างเต็มที่เลยในวันนี้นะ สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนที่ ร่วมบุญร่วมกุศลกันสรรสร้างคุณงามความดีกันมากน้อย อันนี้เป็นสิ่งที่ดีๆที่เราจะได้ทำงานทำการกัน อันนี้ด้านนอกฝนตกแรงนะด้านในก็ยังทำงานกันได้อยู่ พอได้อยู่นะด้านในก็พอได้อยู่นะ อันนี้เราจะเห็นว่าภาพการทำงาน ภาพการทำงานที่ ตั้งอกตั้งใจกันอย่างเต็มที่เลย ทุกคนก็ ปะปูนกันด้านนอกก็ปะปูนกัน จะมองเห็นด้านนอกที่กำลังปะปูนกัน ทำงานกัน สุดฤทธิ์สุดเดชก็มีกมลชนกมิตรสูงเนิน ก็มาเหมือนกันนะ สิริพรเกษมกุลพิสิทธิ์นะ หลายคนหลายท่านแหละนะ ว่าเอาไม่หมดละเพราะอยู่ด้านนอกก็มี ไปหลบฝนอยู่ด้านโน้นก็มีอยู่ด้านในนี่ก็มี สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนดูฝนด้านนอก เปียกกันเลยฝนเปียกกันเลยนะ แม่ของลลิตานะ แล้วก็ยังมีวุฒิศรีไพรบุญไทยสงฆ์ ตามภาพนี้เห็นตามภาพนี้ใช่ไหมลูกศิษย์ลูกหาถวายแรงกัน จะได้เห็นว่าทุกคนตั้งใจ สร้างบุญวาสนาบารมีสรรสร้างคุณงามความดีนะ ครูบโตไปหลบฝนแล้วนะครูบโตฝ่ายสร้างเชื่อม ด้านนอกก็เยอะนะด้านนอกก็เยอะ หลายๆท่านหลายๆคนพระอาจารย์จำไม่หมดนะ วันนี้วันถวายแรงแข็งขัน แล้วก็ร่วมแรงกันรื้อนั่งร้าน การรื้อนั่งร้านก็ ค่อยเป็นค่อยไปกัน ทีละส่วนทีละสัตว์เพราะว่ามันหนัก ไม้ยูคามันหนักนะ ตามภาพที่เห็นนะนะ ดูนี้ดูท่อนนี้ก็รู้ว่ามันใหญ่แค่ไหน วงกลมมันก็หกนิ้วอ่ะ ตั้งขึ้นไปหกนิ้วอ่ะ ไม้หนาไม้เส้นผ่าศูนย์กลางหกนิ้วก็ไม่ใช่เล็กๆนะ หกนิ้วบ้างสี่นิ้วบ้าง นี่ก็ ก็ช่วยกัน อันนี้หนักเหมือนกันนะ ตามภาพนี้เลย เห็นไหมก็จะเอาลงมาได้ หลายๆท่านเข้ามาดูมาชมขอบคุณ ดูชมได้อันนี้เป็นการถวายแรงถวายงาน ทุกคนทำงานทำการกันอย่าง เต็มฉีด เต็มกำลังความสามารถของทุกท่านทุกคน อันนี้เขา ลำเลียงออกไปแล้ว หลายๆท่านเข้ามาชมขอบคุณทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน ที่เข้ามาสรรสร้างคุณงามความดีแล้วก็ทำสิ่งที่ดีงามกันอย่างยิ่งยวด อ่า กำลังชี้กันอยู่ว่าอะไรเป็นอะไรไปตรงไหนมันทางไหน พระอาจารย์ก็ ทำงานด้วยต้องระวังไปด้วยนะ อ่าดู ไม่ง่ายเลยนะไม่ง่ายเลย มันไม่ง่ายเลยแต่ละชิ้นแต่ละอันเนี่ย โอ้โห ใจกล้าจริงๆนะ ใจกล้ามากๆเลยนะ อันนี้คือการรื้อนั่งร้านนะ อ่าเสาก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยบางต้นเนี่ย ขนาดนี้ก็ ห้านิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางก็ใหญ่เหมือนกัน แล้วมันก็ยาวขึ้นไป สิบเมตรเนาะยาวขึ้นไปสิบเมตรอ่ะ เมื่อยาวขึ้นไปสิบเมตรก็คิดดูอ่ะ เวลาเอาลงมันก็ยากนะ ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนนี่คืออัปเดตให้เห็นหน้างานในวันนี้สามสิบตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคบ่ายหลังจากประชุม กับกรมป่าไม้กับเจ้าหน้าที่ที่ดินกรมป่าไม้มาประชุม เรื่องห้องเรียนธรรมชาติที่จะให้วัดป่าภูผาสูงเป็นห้องเรียนธรรมชาติแล้วก็เป็นโมเดล ของกรมป่าไม้ที่จะได้เป็นตัวอย่างเป็นแบบฉบับอันดีงามสำหรับพระผู้รักษาป่าและก็กรมป่าไม้ซึ่งเป็นพี่ใหญ่ ที่คอยดูแลป่าและเราก็เป็นผู้ สนองนโยบายและรับการสนับสนุนจากอธิบดีจากเจ้าหน้าที่ หลายอย่างหลายประการแล้วก็วัดป่าภูผาสูงก็อยู่ในเขตของป่าไม้ ที่จะต้องมีความรับผิดชอบในการดูแลป่า และให้ป่าที่วัดอาศัยอยู่นี้เป็นป่าที่แข็งแรงจริงๆและเป็นป่าที่ เอาไปประกวดได้ว่ามีต้นไม้กี่ต้นมีต้นไม้เยอะไหม มีต้นไม้ใหญ่ๆยังเหลืออยู่ไหมของเรามีตอบโจทย์ได้หมดนะตอบโจทย์ได้หมดนะ สามารถตอบโจทย์ได้หมดว่าถ้าจะเอามาแข่งว่าวัดที่อยู่ในป่าสงวนเนี่ย ป่าวัดไหนใหญ่ที่สุดต้นไม้เยอะที่สุดวัดป่าภูผาสูงแข่งได้เลยนะเพราะเรามีต้นไม้ใหญ่ๆแล้วก็ต้นไม้โตๆเต็มไปหมดเลย เอาล่ะนี่คือสิ่งดีๆในวันนี้หลังจากประชุมพระอาจารย์ก็มาดูหน้างานตรงนี้ มาดูลูกศิษย์ลูกหา ทำงานกันอยู่ตรงนี้นะ โอ้โหดู ประดิษฐ์เอ็มป้อรู้สึกจะใจกล้ากว่าเพื่อนเลยนะ <laughs> พระอาจารย์ปีนแบบนี้ไม่ได้นะขาสั่นหมดนะ ขอบคุณทุกท่านสาธุกับทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนปลอดภัยในการรื้อนั่งร้านในวันนี้ทุกท่านทุกคนนี่คืออัปเดตใน ในช่วงนี้และรายชื่อรายนาม ตกหล่นแน่ๆนะหลายท่านอาจจะตกหล่นลงไปแน่ๆ ก็ขอบคุณทุกท่านและหลายชื่อท่านใดที่พระอาจารย์ อ่านตกหล่นหรือว่าพระอาจารย์ไม่ได้มองเห็นอยู่ในจุดนี้ก็ขออภัย สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนนี่คืออัปเดตในช่วงนี้ขอเจริญพร